เงินมาเลยอยากรู้ความตามประสงค์ อยากจะได้ไปตูนกล่าวแกเวียงวงไว้แกจงนางซ่องแค้นแล้วกวางแป้นกัน มึงชื่ออะไร น้องชื่อสวพรพี่อยู่ตำบลทุ่งนางคอยแกไปไหนแกพาพวงมาเลยไปแต่งงานกับฟ้าชายอย่างนครเด่นคีรี ฟ้าชายนะคะคว้างปลาปลามาเลยมาในอากาศถ้าใครได้มาเลยนี้ไปสู่นครจะได้แต่งงานกับฟ้าชาย โอ้ยวัฒนธรรมเมืองนี้เจ้าสาวแต่งงานเมืองเจ้าบ่าว ปิดกับบ้านเราเจ้าบ่าวแต่งงานเมืองเจ้าสาวเฮ้ย ไปแต่งงานไม่แกไปเปล่าพาวัวไปแกงกันคนขับไม่แกวัว แกงไงช่วย อ๋อมึงคนขับเพราะมันคนแต่ตัวลังนั่นคูรำกับเบอ อย่าอุบาทแล้วกูจัดคอหักเละ ชื่ออะไรอะมึงอ่ะผมเกิดนู่นนุยครับ คนหลังเออผมเตงกับเบี้ยเฉยตุ้มลูกเฉยเตืองปอเต้าจือถูกตายเพราะยางทุบครับ บ้านอยู่ไหนเต้งอยู่กวนดินแดงปะพวกเตงเป็นคนดูเตงเป็นคนดีครับเตงกันอยู่บ้านไม่ได้ทำไมทุกเรื่องแคมเราเด็กครับ ตัวโดปีนกูช่วย เลยเตงออกจากบ้านไปอยู่ช่วยพอดีไปทำมันจางใกล้เครื่องดื่มกระติ่งแดงกาแฟเบอร์ดี อยู่ได้ไม่เต่าได้เต่าแกแกดำเตียงไปอยู่ป่าดังพบนองดวงดาวอยู่ก็ได้ช่องเดือนต้องแยกทางกันเดินโอ้ดอล้วนๆเลย เลยเทงมาอยู่บ้านดอนที่สุราษฎร์ มาบ้านดอนไม่มีตังต้องพลอยรถดำดินแดง ดินแดงมาแต่มาปื้อบ้านนาเดิมเตียงเดินจากบ้านนาเดิมเข้าบ้านดอน ไปอยู่ไหนร้านซ่อมดอยวะดอล้วนๆเว้ย ออกจากร้านซ่อมดอยไปอยู่วงดนตรีเพลินพรมแดน ไปพบตลกเด่นดอกประดูเดอดอกสะเดาดีดอกบาดันแสดงไปถึงจังหวัดอุดร ไปพบน้องมาดามเตออยู่ประเทศสวีเดน น้องมาดามไปค่ายตัวอยู่จังหวัดอุดร น้องมาดามบ่รู้จักเตงน้องมาดามจดปีเทงไปดิ้งดองกันบนดอย รู้สึกว่าดุบดิบที่ปลายดอครับ ชัดตายโหง กูชื่อจันที่มาพวกมึงมีความผิดเข้ามาในเมืองยักษ์โดยไม่ขออนุญาต กฎเมืองยักษ์ใครเข้ามาไม่ขออนุญาตตายทุกคนเออโบโซตายวันนี้ หลงทางมาถึงเมืองยักษ์เลยพี่ และใจแกไม่ปักปลายบอกว่าเมืองยักษ์เกตเด่นเก็บน้อย เขียนว่าห้ามหลวงเขตแล้วพวกเราไม่ก้าวมา ถ้าขี้คลานเขียนกับตัวโลสักตัวเขียนใส่ด้านปลายเพราะตัวโลโยมาจากห้ามหลวงเขต เขียนตัวโลใส่ด้านปลายแล้วปักไว้แกเด่นเลยเราไม่มา เออไอ้มีโลแกเด่นคนตาน้อง แต่นี่โลแกเด่นโซไม่มีอ่ะ มาเราหลวงเกต เล่นแกดอ หลายปีนู้กัน แต่มาโซไม่โบโซมีความผิดกูเป็นจักาด กาสักเดียว กวนสมอมาแต่ปัตตานีมาจำพอได้แค่นี้กูตุบมกส่วนปามใช่แล้ว ร้อยไอ้บูชูนะ ไม่แก่ทำไรอยู่บายว่าเจ้ากินข้าวแคววัดเตียงเลนกเขาโปคำเป้าโรงเรียน เออวางนี้ก็ไม่แก่เป้าเลวโรงเรียน ไม่เป้าเลวไอ้หม้อโรงเรียนวางนี้ไม่เดี๋ยวเป้าไรเดี๋ยวไม่เป้าเดี๋ยวโรงเรียนวัดเดี๋ยว เออโลไม้กูก้อยควันคอปลาแกยาล่าก้อยเตรียมตัวไอ้เจ๊ วางระเบิดก้อย ฮะยิงตายซ้ำศพบนรถไฟก้อย เผาโรงเรียนก้อยมึงกูถามนี่ว่าก้อยกูไม่รู้เตี้ย กูนึกว่ามึงเลยกันมึงได้ปืนสันติภาพเอาไม้เปิด เผาโรงเรียนหนูทำไม เฮ้ แผ่นดินรุกร้อนเป็นไฟ ปากใต้ที่เคยร่มเย็นเอาไม้ปืนสันติภาพไม่เอากูมีควันโลดโซ่อยู่แล้วเด้ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยไม่อยากจะไปพันทิพย์ไม่อยากจะไปพันทิพย์ ชาติพี่ เฮ้ยรัฐบาลก็ไม่รู้แกได้ตัวได้นะจริงนะเออเจ็บหัวหมดเหลวความแตกแยกอย่าเกิดขึ้นเสื้อเหลืองเสื้อแดงเราเชื่อเราคนไทยอยากรักองค์ในหลวงพี่น้องน้ำนึ่งใจเดียวเรามัวแต่รบกันเองชาวต่างชาติจะไม่เกรงใจเออคนไทยศาสนาใดๆเราก็คือคนไทย ต้องรักกันอยู่กันเมื่อปีเมื่อนองแต่ยุคนี้ถ้าไม่นี่เคยใช้เสื้อเหลืองไม่ปลอดภัยขึ้นไปอีสานเคยเสื้อแดงลงมาใต้ก็ไม่ปลอดภัย เพราะฉะนั้นเราต้องนำนึ่งใจเดียวกันคนไทยอยู่ภาคไหนๆเราคือใจเหมือนกันเออจริง ปัญหามากมายเกิดขึ้น จากรัฐบาลก็โอ้ เรากำลังจะแก้ปัญหา ทีนี้มันจบกันไม่ได้ง่ายๆเรื่องนี้หนุ่ยจบไม่ลง พอพ้นประโยชน์ลงตัวร้อยแต่เขาแต่เราเวทนา ธุรกิจพังปีดีปีนาดหมดแล้ว เออแล้วมึงพูดเรื่องอะไรกันนะกูจะฆ่ามึงนะอ๋อไม่รู้เคยดูแกยืนให้เพื่อนเจียดคออยู่ด้วย ก็พวกมึงมีความผิดอ่ะ มีความผิดกับเรากลับกลับไม่ได้เออคุยข้าโซ่เกียรติผมข้ามาเอาวะเอาวะเอามึงแน่เลยนุ้ยข้ามาข้ามาข้ามาไอ้จริงอย่าทุ่มกู มึงบอกผู้ใหญ่หนุดกันนะอย่าไปนอนก่อน ทำโปรได้เกียรติผมข้ามาโปรตักโซ่คุณข้ามาไอ้จริงถอยหลังไปโซ่โซ่ ถอยไปโซ่โซ่ก็พลัดยวกเลยกู ไม่เรื่องอีชายนี่ เชื่อมีอำนาจคนจนเชื่อความรู้สึกไอ้พวกมีอำนาจเนี่ยรบนักหน้ารบคนจน บ้านเมืองเราก็เหมือนกัน คนจนก็รบกฎหมายแต่กฎหมายกี่ไม่เรามั้งไหม ไม่ได้ปาดปิงเคยในพื้นที่เอาเรื่องเกินมาแลกไปดอก กูน้อยใจคนจนได้ปอดเตี้ยงโต๊ะจับไปผมไม่รับเลยมันโสม แต่กัญชายาบ้าพุ่งข้าวแต่มึงเล่นะคนรวยต่างกาต่างประดิษฐ์ร่างไม่ติดจริงเงินเออ อันเดินที่เลวบ้านกูกัญชาจับได้รถยนต์ ผมซื้อรัวกัญชาก็กดีโซ่ว มันบิดปลายปากกาเปลี่ยนซ้ำเนาจากกัญชาไปเป็นพักเซียนพี่ปรามพล ไม่ศักดิ์สิทธิ์คนใบเออไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้ว อยู่เปลือบ้านเมืองนี้เพื่อเดียวเมืองอยู่นู่น มัวแต่ปล้ำเรื่องไอ้โก้ก็อยู่ตาเข็นใจเออ แต่เล่งยามเมื่อกี้ข้าราชการกับคนจน มาเห็นในวันก่อนกูนำตัวบ้านพัง พอนาแม่กว่าพ่อมาทำบัตรกลับขึ้นอำเภอโตกวาดบนวาดหัว มึงเออไปว่าคอยมาต่อยเก้าพาผู้ใหญ่มารับรอง พ่อพาผู้ใหญ่รับรองคอยมาต่อยเก้าแต่ว่าป้ากำนันมากันบอกไอ้พลอมมันจะกูเมารถทุกไปสักคัน พอคนรวยไปแล้วอ้อเชิญนายหัวพอเราวาดเหมือนวาดมา มึงจำไม่เจงคนตมานะปือได้ก็ปริญญาแต่คนเผาอำเภอติดเรียนกันซี่ไม่จบก็เผาติดนะครับ ปะ พบกองเทก็เลียวกู โอ้มึงนำตัวมือบานปัง ต้องพาลูกเมียขึ้นนอนโดดเดเซีย ตีสองกลางคืนกูเย็นนอนบนดนยกขึ้นเอาแหมมโยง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  กูรอตายเพราะลูกโด ซอยกันนะกองแหมมลูกกูยกขึ้นไปเอาปลายมาคว้างดนไหวไอ้ ปลายโรยปลายแกก็คิดว่าเครื่องจักรกำลังทำงานนั่น ถึงยุคนี้จะไม่นี้นี่ไอ้ยา ไล่เรื่องหน่อยนะแรงมาก็ไม่ดีเออแต่ถ้าอย่าออกวีซีดีคืนนี้เนี่ย เอาเออเอาเออ สักทีเออเอาเออเอาเออเอาเออ เข้ามาจริงอืมกูไม่ตรงมึงเองอ๋อ เหยียดแหม่มอันแท้กันเลยตี